เล็กๆมาด้วย
เออเอาเลยค่ะ เอาเลยได้เลยค่ะ
ปู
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 ปู กุ้งกับปู
ไอ้นั่นคือใช้ไม่ได้แล้วนะ ไอ้นั้นใช้ไม่ได้แล้ว วันนี้มันจะพอดีแล้ว ใส่ไปมา17อยู่เลยได้ตำรวจ
อ๋อ77 เอ้ย17อยู่เลยไม่เป็นค่ะ
ลูกค้าได้ทุกอย่างนี่ ตั้งกระทับนี่เราถือเราตั้งเองนี่เราตั้งมันถึงได้แพง
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเป็นหอยจ้อจะมีปูกับ เอ๊ะมีปูกับอะไรนะ
ตัวปู
ไม่มีแอร์คือมันมีแต่
อันนี้เดี๋ยวบอกสิ ค่ะ
ก็ชอบอยู่นะ ถามว่าเขาชอบไหมเขาก็โอเคนะ
อ๋ออันนี้ต้องชั่งน้ำหนัก
ชั่งเสร็จเรียบร้อยไปเลย ลูกค้าจะได้ไม่ขาดทุน ไอ้นี่จะช้ามากๆเลย ต้องใจความพิธีวิทยา ไม่กลัวอยากทำหรอกเสียเวลา แต่เดี๋ยวเอาปลาให้ลูกว่ามาช่วย
นั่นแป้นนั่นคือ
ตัวเล็กใช่ไหมที่มาฝึก
มันก็ดีไอ้บาวานเล่มมาใกล้ตุ้ง ซึ่งมันแรงกว่าก็มีเด็ก
อ๋อนึกเอาเด็กใกล้ตัวผ้าไปเป้าไหน
ไปตุ่มนวล
ค่ะ
แต่วันเลยไปตึงแต่วัน ก็ดีลูกสาวมันมีเปือน
เดี๋ยวเอาใส่ตุ้งใส่ตุ้งใส่ตุ้ง
เออเดี๋ยวเขาบอกผ้าแล้ว ได้ว่าคนเคยได้ นี่น่าจางเหมือนเรื่องแบบทำนะเราก็ไม่รู้ว่าเขาทำ
ดูสองแก้วเดี๋ยวตังค์แบงค์ข้าง
ไปตั้ง
ขายตังค์
นี่ ไม่รู้ไว้เรื่องต้นเลย
เป็นรอบตีถึง โอ้มาหัวล้านเลย
อ๋อค่ะ
โอ้ไม่นะ
นั่งดีๆนะลูกระวังตีลังกา โอเค
เสร็จแล้ว
เรื่องดี
นี่ค่าน้ำมันแล้วนะ
ค่ะ
เส้นค่ะถ้าตัวจ้อปูกับสั้นกระซัดนะคะถ้าแหกขึ้นโลหนึ่งแต่4 เส้นเพราะว่าน้ำหนักเขา หากว่า
บอกว่า
น้ำหนักเขาเส้นละ2 ขีด
อ๋อค่ะ
ถ้าหั่นไข่เล็กเกินก็ไม่เห็นเนี่ย บางคนนั้นเขาจะหั่นครึ่งอีกที่หนึ่งเขาว่ามันกรอบ
นอนลูกไม่ไปกวนนะ
ค่ะ ที่อยู่แต่นะไม่เรียบดิ เหลือ
ติดโยระว่างติดต่อ คุณจัดพูดโยว่า หลบเนียนไม่ตะลูกันเทียนถึงเราไม่ได้เรียน
ถ้าโลนึงจะ5 เส้น
ถึงโลมันโอเคอะไรได้ถึงโลเหรอ
ก็คือเราจะปัดเป็นครึ่งโลสามเส้นอะเส้นไปเลย
มันไหม
พี่เดียวกินแบบเย็นเนี่ยต้มไว้แล้ว